ก่อนลงรัดนะครับ จะพามาดูปลาที่เทียบไว้ก่อน10คู่นะครับ เทียบเพื่อให้ตัวเมียครับสมบูรณ์ พอตัวเมียสมบูรณ์ ก็จะได้ไข่เยอะครับ นี่ครับปล่อยตัวผู้ลงพานครับตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็ ต่างตัว ก็ไม่สนใจกันนะครับ กินอย่างเดียว ยังไม่เจอกันครับคู่นี้ มาดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับพ่อพันธุ์แดงๆสวยๆเลยครับ มาดูอีกคู่ครับ พ่อพันธุ์เยลโล่ครับ เหลืองๆ เทียบไว้7คู่ครับ ตัวนี้ก็ พ่อพันธุ์เยลโล่ครับ นี่ครับใบไม้บัง ปล่อยลงไป วิ่งไล่ครับให้วิ่งไล่ตัวเมีย ตอนเช้าแบบนี้ครับ เจอกันยัง ยังนิ่งครับ ไม่ไล่ มาดู เลดโกตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ สีแดงแจ่มๆครับ กล้องไม่โฟกัส ไปลงไป นี่ครับ ในบ่อก็จะเป็นลายแดงกับลูกน้ำครับที่ให้กินตอนเช้าครับ คู่นี้ กลับมาดูคู่นี้ครับ เริ่มสนใจกันแล้ว ตัวผู้ก็กำลัง ไล่ตามครับ เดี๋ยวซูมให้ดูสักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับ พานทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ